พี่รับแล้วนะน้องอาทิตย์ เฮียวันนี้บอกว่าจะมาโดนหนัก แม่งมาจริงว่ะโอเคน้อง เหมือนพี่คุยกับเราไปเมื่อวานนะ มันยังไม่มีเพื่อนมันนี่หรอ โอเคน้อง โอเคน้องชายพี่รับละ ขอบคุณครับ500โหยฝัดกันบึ้มเนาะ บอกแล้วถ้าให้คาลิฟาไปไหนอ่ะ ไม่รอดทุกรายแค่นั้นแหละ โอเคครับขอบคุณมากครับน้องชายพี่ ขอกินน้ำดื่มตาสิงน้ำดีๆน้ำแบบต้องน้ำดื่มตาสิงเท่านั้นกินแล้วทำให้หน้าใสไร้สิว ฮัลโหลครับ ชนทำไมครับ
สวัสดีครับผม
ชนทำไมครับ
เปล่าครับผมออกมาจากกาลาดพอดีครับ
ครับผม
ขอโทษดีครับ
ได้อยากลองในเฮีย
ตอรอคารีฟาตึงมากครับบอกรักผมหน่อย
รักนะครับผม หนีเหินเดิมๆไอ้เฮีย เฮ้ยเฮีย ไข่แม่งชนไว้สัตว์
วงในบอกไอ้ตาทรพีตบแม่หมูโมสดุ้ง
อบหมดแล้วครับผม
ผมเคยรักผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเขาก็ไปมีคนใหม่
ครับผม
ตอนนี้ผมยังทำใจยังไม่ได้เลยอะพี่
โอ้ยมึงก็ทำใจไปเถอะ
เล่นโง่โง่เสือกตัวฟรีอีกนะอีแหม่ม
เดี๋ยวไอ้เหี้ยคันเขียวเดี๋ยวเอาเฮ้ยมึงเลือนเหี้ยอะไรเนี่ย เอาคันเขียวด้วยเอาคันเขียวด้วย เย็ดแม่ไหนแม่งอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย เลือนเหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวกูยิงแม่งกูจับแล้วกูใส่แม่ง30 ชั่วโมงอะ ล่องอะไม่ต้องเล่นต้องเล่นอะ500ซื้อเหล้าขาววันเตอร์เหล้าขาววันเตอร์เป็นยังไงครับ ฮัลโหลครับเมื่อกี้อย่าเพิ่งจกนะคนที่ขึ้นไปเมื่อกี้อย่าจกนะถ้าจกปุ๊บคากองปูนเลยนะ คนที่จกเมื่อกี้ผมเอาคากองปูนเลยนะ เมื่อกี้ใครเพิ่งขึ้นมาครับ
เออไม่รู้ว่าผมมานานแล้วนะ
แล้วคนนี้เพิ่งขึ้นมาใช่ไหมเมื่อกี้อะ
ครับ
น่าจะใช่ครับน่าจะใช่
แล้ววิ่งมาจกทำไมอ่ะ
เอาครับผมเอาผมไม่เห็นตอรอนะเมื่อกี้
ไม่เห็นอะไรผมว่าเห็นคุณผมเมื่อเปิดหมดตะโกนแล้วออกมาด้วยจับคากองปูนเลยนะอย่างนั้นน่ะ
เอ้า โอ้ อะไรอ่ะ
เออให้เล่นก็ให้อ่ะ ไปจะได้เร็วๆ ไปครับจะได้เร็วๆ มา
แล้วคุณยิงผมเพื่ออะไรอ่ะ
ขึ้นเลย มันจะได้เร็วๆน้องร้องช้าเกินไปแล้ว
เฮ้ยสวัสดีครับ
ไป
ผมบอกให้ฟังเกินโอ้โหผบ
ตอนหนุ่มๆพี่เคยขโมยรถยายแหม่มขับไปแอ๊บสาวร้านเหล้าไหมครับ
สองอย่างละสองอย่างละ ให้เขาเล่นก่อนให้เขาเล่นก่อนไป สาม เหลืออีกอย่างหนึ่ง เคยครับเคย ยอมไหมครับ
หวัดดีครับ
ขนาดนี้จับผมเถอะครับขนาดนี้จับผมเถอะครับ จะเกินไปหรือเปล่าครับฮัลโหลมาแตงอ่ะ
เกินไปยังไงครับ
โหผมเพิ่งออกมายิงเลยเหรอ
เอาก็10 วิไงครับ
สิบวิเหรอ
คุณขึ้นรถก็นับหนึ่งเลยครับ
เฮ้ยงั้นผมขอไม่ยุ่งแล้วกันครับผมขอไม่จับแล้วกัน
อวยพรวันเกิดให้หน่อยครับพี่ชาย
โอ้โห ยัง ไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยเอ้ยยังไม่ถึงหนึ่งวิเลยเมื่อกี้อะ
งานซ่อมพี่ขอ2 ล้อหลังไปเอามา
เอาพวกเราเอาออกยังไงเนี่ย
อ้าวคุณเข้าไปออกไงอ่ะ
อ๋อ
เอางี้
จับเถอะจับเถอะขนาดเนี้ยจับเลย
ไปน้อง ไปก่อนน้องไปก่อนน้องไปก่อนน้องไปก่อนเดี๋ยวพี่คุยกับเขาเอง
โอเคครับพี่โอเคครับพี่
อ่า
<laughs> รู้ไงรู้มือพี่รู้มือ
Good night and fuck you I will be like you my idol.
<coughs> ขอแบบนี้มันคุยกันได้มีเท่าไหร่อ่ะเราอ่ะ ขออนุญาตค้นตัวนะ
มีแปดมีแปดมี งานนึงอ่ะ
ปูนถุงหนึ่งแล้วเงิน3,000ได้ไหมไม่ปรับไม่อะไรเลยเห็นป่ะดำๆเหมือนกันไปอ่ะ
เอ้ยได้ได้ได้ ถือว่าเราคุยกันได้
เดี๋ยวเราคุยกันได้อยู่แล้วเอาไปเลยเอาไปเนี่ย
ไอ้ยพาไปพาวได้ไหมอ่ะพาไปพาวได้ปะ
พาวเหรอ
ใช่ใช่
พาวแป๊บนึงนะขออนุญาตค้นตัวก่อนพาวพี่ขอ2 เม็ดนะ
เอาแคปอีกเหรอ
ทำทรงสัญญา แต่ตอแหลยิ่งกว่าหมาอันนี้
เออผ้าพาวค่าพงค่าพาวอย่างนั้นแหละ
โอเคโอเคโอเค
ก็ไม่เอา อีแหม่แคมดำยิ่ง
สมรู้ร่วมคิดเหมือนกันแหละ
เอ้ย
กว่าเกลือทะเล
เรารู้กันหนาเนาะว่าปะเพื่อน
โอเค เรียกกูเพื่อนนะไอ้สัตว์กูขอแค่นิดนึงเรียกกูเพื่อน
นั่น
ลังสิมันทำทรงสัญญาแต่ตอนแหลยิ่งกว่าพ่อมึงอะ
เพื่อนเองชื่ออะไรนะเองชื่ออะไรนะ
อะไรครับ
ชื่ออะไรเองอ่ะ
ชื่อฟานครับ ตำแหน่งผบ.ตร.ครับผม ตำรวจ
เป็นผบตรเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้หน้าบูดนี่ไปโดนอะไรมาครับเนี่ย
อ่ะ
อ๋อกูเล่น <laughs> แซวเล่นแซวเล่น
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
เอ้ยแล้วเหรอ
อ่ะอีกเม็ดหนึ่งค่าหน้าบูดนะอันนี้ดูหมิ่นนะ
โอ้โห โอ้โห
ดูหมิ่นตามจริงเสีย 2,000 แคปอ่ะ1,000 เดียวเอง
ขนาดนั้นเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
อาจจะยอมไม่ยอม
ยอมครับยอมครับยอม
โอเค พี่ตึงปะแค่นั้นแหละ
ตึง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 แบบ ยิงโคตรแม่นอ่ะ
<coughs>
เนี่ยได้ติดคอครับเนี่ย
ไปไปไปได้แล้ว
ขอ1,000ได้ไหมค่าพาวอ่ะ
ลงเถอะลงเถอะลงเถอะ
ขอ1,000ได้ไหม
เลข
โอ้
เดินมาให้เดี๋ยวให้เอง
ขอหน่อยขอหน่อย
ให้ละ
ขอบคุณครับ
อะไรวะกูจับ quest ไหนก็ได้เลยเหรอวะไม่มีใครตึงเลยเหรอวะในเนี้ยไอ้เหี้ย กูอยากเจอตึงๆตะลึงตึงโต๊ะ เติมน้ำมันแป๊บ ดำแต่ตัวไม่พอไอ้เหี้ย สันดานยิ่งกว่าดำอีกตำรวจเนี่ย หมายถึงกูนะ <laughs> ดำมันดำแต่ใจไม่พออย่างอื่นยังดำอีก หล่อขนาดนี้เหี้ยผบ.คาลิฟา มึงว่าถ้าผบ.คาลิฟานี้อยู่ตำรวจประเทศไหนนี่แม่งเขาให้อยู่หมดอะตึงด้วย เน้นแก๊งตัวเองอะ ไม่ได้เน้นจับอะเน้นช่วยอะ มาละ เฮ้ยหลุย เอา บอกแบบนี้น่ะ ไอ้ เริ่มหัวร้อนแล้ว ชนได้ชนนะคันเขียวชนได้ชน โง่ไอ้เหี้ย
พี่ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็นลูกพี่เฮ้ยใจเย็นลูกพี่
เป๋ไปสักข้างหนึ่งไอ้เหี้ย กูไล่อยู่เย็ดแม่ยังไม่อยู่ข้างกูอีก ไอ้เหี้ยคนละสายเลย เฮ้ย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  มองไม่เห็นเลยว่ะไอ้เหี้ยขนาดหมอบมันเนี่ย ไอ้เฮียนี่เล่นลิ้นกูสัญญากูจับได้กูจะเอาแม่ง1,000อ่ะ1,000 OC อ่ะโอนมาด้วย ตัวแสบยังไงต้องจับแล้วนั่งบนรถไม่ต้องทำอะไรอ่ะ จับได้ขังแม่งไว้ในรถอ่ะ ได้มีได้ มันเก้งไงไอ้เฮีย ได้มีล้อเลียนกูไอ้เฮีย เฮ้ย ถังขยะใครวะไอ้เฮียจอดไปโอ้โห เวน ก่อสร้างยังก่อไม่เซ็ตน้อยเฮียประเทศไหนประเทศไหนแม่งก็ไม่เซ็ต นั่นเย็ดแม่เอ้ย โอ้ ป่วยเฮีย ถึงว่าแหละเฮียไม่มีใครอยากเป็นตำรวจ โทษครับโทษครับเบรกไม่อยู่โทษครับโทษครับ
ครับ เอ้ารอเลยเหรอครับ
อะไรครับ
รอเลยเหรอครับมาไวจังอะ
ไวจังนะ
ไวเกิน
ชื่อว่าไหน
ก็ quest มันขึ้นนะครับ
ไอ้
อีตลอดคนดีปะเนี่ย แล้วต้องเรียกว่าผบใช่ไหมครับ
ครับผม
เอาได้นะครับ โอ้ยคันเดียวก็พอแล้วมั้ง
สายดำสายดำปะเนี่ย สองคันเลยเหรอครับ
คันเดียวก็
คันเดียวก็เหลือแล้วครับเอ้ยผมขอไปข้างหลังได้ไหม
ได้ครับ
ไปข้างหลังได้เปล่า
ได้ครับ
โอเคโอเค
ปรับเต็มนะครับผม
ขอตึงๆนะครับ
ครับ
ปรับเกินด้วยไหมครับ
โอเคครับ
ได้เลยได้เลยเขาล้อเลียนตำรวจด้วยเมื่อกี้เนี่ย
โอเคครับผม
ผมจกช้ายังอ่ะ ใครล้อเลียนครับ
ต้องใส่
ไปรอเลยไปรอเลย
จะเล่นไหมครับกูถาม
เล่นเล่นเล่นครับเล่นครับใจเย็นหน่อยครับ
นี่กี่วิยิงครับกี่วิยิงครับ
10ครับ
โอเคครับ
20ครับ 20
3 4 5 6 7
ไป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 
7 8 9 10
8 เฮ้ยดันกูเอ้ยไป เวนเอ้ย โอ้รถวาร์ปจัดเลย แต่หน้าซ้ายหน้าซ้ายขวา ยอมนะครับ
ไปออกไปขับออกไป สวยขับออกไปขับออกไปขับไปขับออกไป
ยอมนะครับ
ขับไว้เหลือจังหน้า
หมดยังหมดยัง หมดยังไปบัมอ่ะ
ยัง
หมดแล้วนะ
อุ้ยอุ้ย
ลงด้วยครับลงด้วย ยิงเลยยิงคนเลยบังพังไม่พังก็ยิงลงได้เลย
ลงไม่ได้ ลงไม่ได้
เซมากองดองแล้วใช่ไหมครับ โอเคอยู่เฉยๆเดี๋ยวขออนุญาตค้นตัวนะครับไปดูศพเมื่อกี้หน่อย
โอเคครับ
ปูนหนึ่งถุงนะครับ มีหลบหนีนะครับ800เนาะปูน
ผบไม่เข้าวอลเหรอครับ
อ๋อวอลผมเสียครับ
โอเคครับ
โอเคโทษด้วย ปูน800หลบหนีเอ้ยหลบหนี800ปูน500เอาไง
ปืนก็ได้ครับ
ถ้าไม่อยากโดนจับเพิ่มอีก 2,000 คุยกันได้
โอ้โห ยึดเงินอีกแล้ว
เอางี้เบ็ดเสร็จ 3,500 น้องว่าไง
โอ้ยลดหน่อยดิ ลดหน่อยได้เปล่า
เอางี้ ไม่ต้องลด 4,000 ปุ๊บเดินออกตัวชิวเดี๋ยวไปส่งที่พาว
โอ้โห โอ้โห4,000เนี่ยเหรอ
เอาไม่เอาไม่เอาก็โดนสิทธิ์คุกไป10 นาที ปรับพัน
ติดก็ได้ครับติดก็ได้
โอเคงั้นอยู่เฉย
เพื่อนเกมแล้วเหรอเพื่อน
เออ
<laughs>
กูจะรั่วอะไรหิวจัดอะไรครับผมหิวอะไร ผมไม่ได้หิวครับทำตามหน้าที่ไอ้เหี้ย มึงเห็นป้ามีแต่คนโจกคนจงน่ะกูก็ต้องรีบทำเนี่ยมันอยู่ข้างล่างเนี่ยกูต้องเหิน คาลิโฟไม่รู้ตายแล้วมั้งครับ
ครับ
ไปเอาเคสอื่นเลยก็ได้นะเคสนี้ไม่เองไม่ไหวอ่ะพี่เอง ไปเลยเองไปเลยเคสอื่น
โอเคโอเคพี่โอเคพี่พี่อย่ายิงผมพี่ผมขี้เกียจซ่อมพี่
มึงเป็นตำรวจได้ไงเนี่ยเฮียเสียงยังเด็ก อุ้ยไม่โดนได้ไงวะ ฮะมึงไม่รอดหรอกเดี๋ยวมึงก็พังมึงโลกเองอ่ะไอ้เหี้ยกูบอกไว้เลย บอกแล้ว
เขาไม่ให้ได้เลยเหรอ
ไม่เล่นยังไงอะครับไปดีครับอ่ะ จะยอมเลยไหมครับ
ครับยอมเลยครับยอมเลย
ครับผมขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ครับฮะ
ขออนุญาตค้นตัว
ไม่ไปโรงพักเหรอครับ
อาจจะให้ทำที่นี่หรือโรงพักครับเคสมันเยอะ
อ๋อครับที่นี่กันครับ
ครับผม เอางี้ ของกลางพี่ยึดอยู่แล้วพี่ไม่เอาหลบหนีไม่เอาเวลา
ครับ
3,500น้องว่าไง
ผมไม่มีตังค์อะดิ
พี่ใส่บินไว้
ครับใส่บินไว้เลยก็ได้เดี๋ยวผมมาจ่ายครับ
อ่า ค่าเสียเวลาพี่ด้วยอีก500เป็น4,000แล้วกันโอเคได้ไหม
ฮะ
เอ้ย2,500บวกอีก500เป็น3,000โอเคไหม
อ๋อครับครับ
โอเคนะคือเองเดินออกไปตัวชิวเลยเองไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ ครับ
โอเค รู้กันนะ
ครับ
เรายินยอมไหม
ยินยอมครับยินยอมไม่ได้ว่า
ผบ.คารีฟาไม่หาตำรวจหญิงมานั่งด้วยหรอ
โอเคเจอกันน้อง
ครับ พาผมไปพาวได้ปะ เอ้ย
ค่าพาว
พาผมไปกาลาดกลางดีกว่า
ไม่พี่ต้องมี quest เยอะพี่มี
อ๋อครับ
ถ้ามึงขึ้นเสียงกับคนดูอีกทีกูขอให้มึงตายทั้งเป็นคนดูพิมพ์สาธุหน่อย
ขอโทษครับ ไม่เอาครับผม ไม่เอาครับตอนนี้ไม่เอาผู้หญิงครับ อะไรถ้ามึงขึ้นเสียงอะคนดูผมขึ้นเสียงอะไรผมขึ้นเสียงกับพวกนี้ โคตรตึงอะคาลิฟาใครเห็นก็ต้องเกมทุกรายอะ
ไม่
เดี๋ยวกูเองคันนี้ อันนี้ต้องเจอกูไอ้เหี้ย เฮ้ย มึงไปไหนอะ
เป็นตำรวจที่แบบว่าโคตรตัดโง่อะไอควายตะ
หลังสองหลังสอง ตำรวจควายโง่พ่อมึงโดนมาตั้ง50บอกกูโง่ ยิงไปสองไรเหี้ยไม่เห็นนะ ลงว่ะ ไปไหนวะ อ๋อ กูรู้แล้ว อยู่ในนี่ใช่ไหมล่ะมึง <coughs> ฮัลโหลครับทำอะไรซ่อมเหรอครับ
ใช่ครับ
ซ่อมยัง
ซ่อมยัง
ซ่อมดิ
ทำไมอะ
ถ้าไม่ซ่อมผมจะได้ซ่อม
เอาก็ไปซ่อมดิซ่อมอื่นก็มี
เอ้ยเฮียกูเห็นมึงยืนตั้งนานมึงจะซ่อมไม่ซ่อม
ซ่อมอ่ะ
ตำรวจหากินเครื่องแบบโคเรตเรื้อน
ใครเลื่อนกูไม่เคยเลื่อนครับ มึงไม่เห็น อ๋อขอคุณผู้หญิงผมขอโทษนะครับ
ฮะหนูรับคำขอโทษเป็นเงินได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้ครับเลขอะไรหรอ
เออเดี๋ยวหนูดูเลขก่อน1084ครับ
โอเคครับ โอนแล้วครับ700
ขอบคุณ
ตำรวจบ้าอำนาจเดี๋ยวกูตบคว่ำ
ก็มาตบไหวเฮีย มันกูกลัว เรามาตบว่ะกูสวนอะ ฮัลโหลครับมีเคสจกปูนตรงนี้ครับ
ฮะ
ข้างหลังนู่นนะครับมีคนไปจกไปผมเพิ่งรับเคสแล้วผมมาไม่ทันครับเพิ่งมาถึง
ไม่
ได้ผมเช็คคนตัวหน่อยได้ไหม
ได้
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับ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 
โอเคโอเคโอเคน้องโอเคโอเค ที่นี่เล่นลิ้นด้วย เดี๋ยวไอ้ที่นี่ยังไม่เจอกูไง กูบอกเลยกูจับปุ๊บกูขังคุกเลยแหละกูขังไว้ข้างในเลยแหละ นี่ไม่รอดหรอกเชื่อผมปะ
พี่ครับไปแฟมหน่อยครับพี่เปาเขารออยู่คนเดียวครับสงสารเขาที่รอบ้างครับไม่ใช่ให้ตัวเอง
แป๊บนึงครับรู้แล้วครับ ไม่เหี้ย จับแม่งก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจำมันได้กูจะพาแม่งไปลงน้ำเลยแหละไอ้เหี้ยกูบอกเลย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้น่ะ กูจับได้กูสัญญากูจะกระทืบด้วยกูตีด้วย กูทั้งตีทั้งซ่อมอ่ะ แต่คันเขียวกูจับได้กูจะตีทั้งตีทั้งซ่อมอ่ะคอยดู กูสัญญาเลย กูตีแล้วกูซ่อมด้วย